เรือประมงถูกพายุและคลื่นลมซัดจนอับปางกลางทะเลเมืองพัทยานะครับก็ทำให้ลูกเรือชาวพม่าเสียชีวิต1คน เรือบรรทุกเครนขนาดใหญ่กำลังทำการกู้ซากเรือประมงสอรุ่งทวีทรัพย์9ขึ้นมาจากทะเลนะครับห่างจากฝั่งเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีประมาณ18ไมล์ทะเลหลังจากเรือได้อับปางลงเมื่อวันที่4กันยายนที่ผ่านมาขณะที่ออกลากอวนอยู่กลางทะเลและได้เกิดพายุคลื่นลมแรงได้ซัดน้ำทะเลเข้าบริเวณท้ายเรือจนทำให้เรืออับปางอย่างรวดเร็วจากการตรวจสอบในห้องเครื่องท้ายเรือพบศพของนายคิดอายุ38ปีลูกเรือชาวพม่าตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยของการถูกทำร้ายและจากการสอบปากคำนายอดิศักดิ์แซ่ตั้งอายุ41ปีนายท้ายเรือให้การว่าหลังจากที่มีพายุแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับทำให้เรืออับปางลงลูกเรือทั้งหมดต่างพากันกระโดดออกจากเรือและลอยคออยู่ในทะเลนานนับชั่วโมงจนมีเรือประมงที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยเหลือลูกเรือได้7คนส่วนนายคิดได้ลงไปที่ห้องเครื่องยนต์ขณะที่เกิดเหตุจึงทำให้หนีไม่ทันจมน้ำเสียชีวิตทั้งนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจะได้เชิญตัวเจ้าของเรือมาทำการสอบปากคำพร้อมสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุต่อไป